สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาโชว์อีกแล้ว ก็คือตัวล้อคาร์บอนนะครับผมจาก S5 สูง 50 แต่ว่าที่ไม่ธรรมดารุ่นเนี่ยคือ 1 ได้ Ceramic Bearing นะครับผมทั้งหมดเลย แล้วก็ราคาพิเศษมาก เดี๋ยวไปบอกกันว่าตอนท้ายว่าราคามันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะมาแกะกล่องพร้อมกันว่าตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็เนี่ยนะครับผมกล่องที่ส่งไปหน้าบ้านคุณก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นกล่องอ่ะ RESTROSPEC ครับไม่ใช่ S5 ต้องขอโทษที ก็เป็นของ RESTROSPEC ก็พูดง่ายๆคือเจ้าเดียวกัน RESTROSPEC กับ S5 นะครับ แล้วก็พอแกะกล่องออกมาปุ๊บก็จะเจอ ผ้าเบรกให้แบบนี้ ยี่ห้ออื่นให้แต่ผ้าเบรกนะครับผม แล้วก็แต่ว่าตัวเนี้ยให้เป็นฝักของ S5 เลย ข้อดีของฝักตัวนี้ก็คือมันเป็นของ CNC นะครับผม ตัวนี้จะเป็น CNC ไม่ใช่ของ C ตัวนี้จะเป็น CNC ข้อดีของ CNC ก็คือมันแข็งอลูมิเนียมมันกระจายออกนะครับผม ก็คือการกดเข้าไปมันจะกดตรงนี้ แล้วก็แรงกระจายมันจะกระจายเข้าไปในทั่วฝักเบรกนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสินค้าคุณภาพจาก S5 แล้วก็แน่นอนครับผ้าเบรกของตัวนี้ก็ต้องเป็นของคาร์บอนอยู่แล้ว ที่จะใช้กับล้อขอบนี้ ต่อมาก็คือตัวแกนปลดนะครับผมก็จะมีหน้าหลังเป็นแกน9นะ แล้วก็มีซี่สำรองให้ตรงนี้นะครับผมซี่สำรอง แล้วก็ แหวนรองด้านล่างครับสำหรับคนที่ใช้ 11 speed ลงมาก็ต้องใช้ตัวนี้เนาะนี่ก็มีแถมให้ ครับ มาดูด้านล้อกันนะครับผม นี่ ล้อนะครับ นะครับเป็นลายคาร์บอน น่าจะเป็นลายเขาเรียกว่า 12K นะครับผมลายตารางมันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็สูง 50 นะครับซี่ตรงนี้เป็นซี่หัวตรงนะครับ แต่ก็เป็นซี่แบน เอาไว้ช่วยในการตัดลมนะครับผมเพิ่มความ aerodynamic ให้นะครับ แล้วก็ลูกปืนแน่นอนก็เป็น Ceramic Bearing เขียนติดตรงนี้เลยนะครับ RESTROSPEC Ceramic นะครับผม แล้วก็มาดูด้านตัวขอบล้อกันบ้าง ขอบล้อก็จะเป็นแบบยุคใหม่นะครับผมพัฒนาขึ้นมาเพราะว่าตรงล้อตรงเนี้ยมันจะเป็นล้อคาร์บอนก็จริงนะครับผมเป็นผ้าใยคาร์บอน แต่ตรงขอบมันเนี่ยจะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นคาร์บอนนะครับ จะเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นบาซอลต์นะครับ ข้อดีของตัวแร่ของบาซอลต์ที่มาอยู่กับคาร์บอนก็คือตัวคาร์บอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยทนความร้อนเท่ากับตัวแร่ของบาซอลต์นะครับ ตัวเนี้ยจะทนความร้อนมากกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่ากันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นล้อคาร์บอนคุณภาพสมัยเนี้ยจะแบ่งเนื้อจะเป็น 2 เนื้อแบบนี้นะครับผมเพื่อใช้ในการจับเบรกเบรกมันจะร้อนไง แต่ตัวนี้ก็คิดมาเผื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวผมทำพร้อมกันเลยนะครับผมพอดีลูกค้า ใช้ Kase Kansai อยู่นะครับผมเนี่ยลูกค้าก็นั่งอยู่เนี่ย <laughs> ก็รอที่จะเปลี่ยนล้อเลยนะครับผมไหนๆผมก็จะเปลี่ยนแล้วผมก็เลยรีวิวไปพร้อมกันเลย ก็เดี๋ยวจะได้ทำทีเดียวเลยนะครับผมอ่ะเปลี่ยนล้อหน้าเลยนะครับผมก็วิธีการเปลี่ยนล้อนะครับผมก็เราจะออกมานะครับผมแกะเฟือง แล้วก็แกะยางออกนะครับผมแต่ว่าลูกค้าคนนี้ เขาอันนี้นะครับผมมาดูเดิมๆคันไซกันเดิมๆคันไซจะไม่ได้ใส่ ตัวฝักเบรกอะจะไม่สามารถเปลี่ยนผ้าเบรกได้ใช่ไหมครับเขาก็คิดมาเผื่อเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตัว S5 ก็เลยให้ผ้าเบรกแบบนี้มา สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนนะครับผมแต่ว่าคันไซตัวเนี้ยมันให้ชิมาโน่105 เกือบครบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันติดอยู่ที่เดียวก็คือตัวก้ามเบรกอะมันไม่ใช่นะครับผมแรงบีบมันยังไม่ถึงกับ 105 เพราะว่ามันยังเป็น single pivot ยังมีหมุดตัวเนี้ยอยู่แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นลูกค้าคนนี้ก็เลยเปลี่ยนให้เป็นใช้ 105 นะครับผมรหัส R7000 ลองสังเกตดูว่ามันจะมีตัว pivot ตรงนี้ 2 อันนะครับผมกระจายน้ำหนักในการดึง มันสามารถใช้แรงได้นิดเดียวนะครับผมใช้แรงนิดเดียวในการบีบ แต่ว่าแรงที่ปล่อยออกมาถึงเบรกเนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับผมก็ลูกค้าก็เปลี่ยนไปด้วยเลยคนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นผ้าเบรกผมก็จะเปลี่ยนแต่ผ้าเบรกให้เฉยๆแล้วก็เก็บฝักไปนะครับ แล้วก็ โอเค เราจะมาดูล้อหลังกันนะ ช่างก่อนดีกว่าโอเคล้อหลังนะครับ นี่คือล้อหลังนะครับผมก็เขียนไว้ Racing นะครับ made by Retrospec ลายสวยนะครับผมซี่ ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย1 5 16 7 8 9 20 21ขึ้นล้อแบบ 21 ซี่นะครับผมจะสานไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้มันจะต้องมีการบิดใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องสานแบบไขว้แบบนี้นะครับผมไขว้3แต่ด้านหลัง จะเป็นไขว้ตรง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาวัดขอบกันนะครับผมว่าขอบเท่าไหร่ ความกว้างของล้อก็อยู่ที่ 23 นะครับผม โอเค มาชั่งน้ำหนักกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะชั่งพร้อมกันเลยหน้าหลังนะครับผมไม่รวมกันกดนะ ครับดูได้เลยนะครับ น้ำหนักที่ชั่งออกมาเพียงโล 59 ถือว่าเป็นหนึ่งในล้อคาร์บอนที่เบาที่สุดที่ผมขายแล้วก็ราคาเพียง10,000 กว่าบาทนะครับผมโอเค ก็เฉลยเลยนะ ราคามันเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่ประหยัดมาก ถ้าเอาล้อเก่าๆล้อเดิมๆคุณเนี่ยไปรับเซรามิกแบริ่งนะครับผมอย่างน้อยคุณก็ต้องมี 3-4,000 บาทในการไปอัพเซรามิกเฉยๆตัวเนี้ยจัดให้มีเซรามิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ราคาเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็สั่งซื้อกับผมโดยตรงก็ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านบน หรือว่าจะสั่งซื้อใน Shopee ก็ได้นะครับผมมีให้ผ่อนด้วยแต่ว่าราคาจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ Shopee ได้ด้านล่างเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมไปช่วยเปลี่ยนรถคันนี้ก่อนแล้วก็หน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมากลับมาถ่ายให้ดูครับ พูดเพี้ยนมากเลย โอ้หนักมากเลย มันคือคนละสีนะครับผมแล้วก็วัสดุในการทำจะนิ่มกว่า นะครับของตัวขอบอลูมิเนียมมันจะแข็งกว่านะครับผมจิกดูมันจะแข็งตัวนี้มันต้องนิ่มกว่านะครับเป็นการถนอมของขอบด้วยต้องใช้ผ้าเบรกของคาร์บอนด้วยนะครับผมอย่าลืม ก็ลอง
ปี 2001 หรือว่ารุ่นใหม่เลย
เพิ่งมาเนี่ยครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ย รุ่นใหม่ล่าสุด
รีวิวยังไม่ออกเลยนะตัวนี้
ยังครับเนี่ยฮะเนี่ยกำลัง อยากรู้ไหมครับว่าการเปลี่ยนล้อคาร์บอนเนี่ยคุณประหยัดน้ำหนักไปเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ผมชั่งล้อใหม่เมื่อกี้ไปใช่ไหมครับ 1.59 ลองมาชั่งล้อเดิมกันไหมว่าน้ำหนักเท่าไหร่คุณจะหายไปเท่าไหร่นะชั่งล้อเดิมนะ ล้อเดิม คันนี้หนัก 2.50 พูดง่ายๆคือเกือบกิโลครับแค่เปลี่ยนล้อเฉยๆน้ำหนักคุณรถคุณลดไปเกือบ1กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเสร็จแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ปล่อยมันหมุนต่อไปนะเราจะมา อยากรู้ไหมว่าคันไซแต่งแล้วน้ำหนักเหลือเท่าไหร่ 8 โลกว่า8โล27ครับ โอเคครับก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมสำหรับล้อ RESTROSPEC ตัวนี้ 50 นะครับเซรามิกก็เป็นอะไรที่ของดีราคาประหยัดครับก็แนะนำเลยนะปาล์มไบไซเคิลแนะนำเลยนะครับผมลืมบอกไปว่ามีประกัน 1 ปีนะครับผมต่อแต่ละล้อ 1 คู่ที่ผมขายไปให้เนี่ยสามารถเคลมได้ 1 ชิ้นนะครับผมก็คือไม่ว่าหน้าหรือหลังเนี่ยผมสามารถเคลมขอบล้ออันใหม่ให้ได้อีก 1 ข้างนะครับผมภายในระยะเวลา 1 ปีนะครับผมก็มีประกันด้วยตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมก็ลากันไปก่อนครับก็ขอฝากล้อ RESTROSPEC ตัว 50 คาร์บอนตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดอะไรดีๆของดีราคาประหยัดจากทางร้านปาล์มไบค์และเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ